อันดับที่ สิบสอง ตอนนี้เป็นสิงโตน้ำเงินครามเชลซีล่าสุดก็บุกไปแพ้ลีดยูไนเต็ด
อือฮึ
ศูนย์สาม
โอ้โหลีดนี่
พี่ง้วนฮะเป็นไงฮะลีดยูไนเต็ดโอ้โหจนเอออะไรซอรี่มาร์นี่เต็งหนึ่งจะโดนปลดที่ไหนได้
ไม่ธรรมดา ใช่ อารอนนะ อือฮึ
เป็นไงพี่ฟอร์มลีด
ก็ต้องชอบตัวตัวที่ได้ลงมาจริงๆจังแอรอนใช่ไหม แล้วก็เอ่อโรดิโก้ ที่ที่ลงมาชอบชอบชอบสองคนเนี้ย
อ่าเอโรดิโก้หน้าเป้า อ่า
นะครับชอบเลยว่ามีความเร็วคล่องแล้วก็ขยันทั้งคู่เลยอ่ะ
อืม
ช่วงนี้ต้องบอกว่าโรดิโก้นี่ยิงทุกเกมนะเป็นผู้เล่นที่บอกว่า
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าเป็นทีมที่เรียนรู้จากปีที่แล้วที่หนีตกชั้นมาเอาง่ายเนาะ
ที่นั่นแล้วเหรอ
แล้วปีนี้พอพอพอเริ่ม
ครับ
ที่
ฤดูกาลใหม่ผมมองว่าโรดิโก้เองปีที่แล้วเนี่ยก็เหมือนลูกลุ่มดอนนะลงบ้างไม่ลงบ้างแต่พอตัวปีนี้ได้รับโอกาสเป็นเอ่อตัวหลักของทีมเนี่ย นะมันก็ทำให้ถือว่ามันมันมันดูมีมิติมากขึ้นแล้วเขามีความมุ่งมั่นมากเลยวิ่งทั้งเกมน่ะ วิ่งทั้งเกมเลยโหเห็นเลยว่ามัน
โอ้
ลีดมันทรงพลังอ่ะเป็นนักเตะดาวรุ่งที่ทรงพลัง
ว่าเหมือน
เจมก็เล่นดีนะครับกลายเป็นแบบทุกคนช่วยกันเล่นไล่แล้วก็เล่นตามแท็กติกที่โค้ชต้องการแล้วก็เป็นทีมเอาว่าพลังหนุ่มอ่ะบวกตัวเก่าๆที่มีอยู่ก็ถือว่า
เออ
ก็สอบผ่านในสามเกมแรกเลย นะที่ที่ดูลีดเล่นก็ดูอยู่นะดูเชลซีด้วยเชลซีก็เหมือน
อืม อ่า
เออทูเคิลไม่ค่อย action เท่าไหร่ตั้งแต่มีข่าวทะเลาะกับไอ้คอนเต้แมตช์ที่เสมอสองสองก็
<laughs>
เหมือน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 นั่งเลยมามานั่งสำรองเยอะแล้วก็แบบพอเปลี่ยนสองคนมา ทีเด็กกับเอ่อเอ่อใครนะไอ้ปูริสิตก็มันก็ไม่ได้เปลี่ยนเกมแล้วมากมายนะ จะมีโอกาสมีจะมีโดนเพิ่มมากกว่าเดิมอีก
ครับอืมอ่ะ
อาทีมอง
ก็ดูเหมือน
นะครับ
ดูเหมือนที่ที่ที่โดน ท้ายเรื่องท้ายเกมที่แล้วไปแล้วรู้สึกมันเหมือนมันช็อตไปใช่ไหมพี่พี่งวนนะ
มันช็อตมันช็อตมันช็อตไม่ไม่ค่อย active ไม่ค่อย
เหมือนมันช็อตไปทูเคิลช็อต
active คือกลับมาไม่ปกติอะถ้าถ้าจะมอง
ที่ไป
อืม
นะไม่ไม่ปกติไม่ action ไม่ น่นนั่นนี่เลยนะครับ
ครับ
ไม่เป็นเหรอไม่เป็น
พี่เตี้ยครับเกมเชลซี
อ๋อ อ๋อไม่มีใบที่ใบหนึ่ง
อืมมันเป็นยังไงพี่มันต่างจากเจอเจอนัดเจอ
ว่าผม
มัน
เนี่ย
สเปอร์ครับ
เอ
เออ่เฮ้ยเรากิน
อ feel เหมือนเขาเล่นกับกับเอ่อ
ตอนแรกกูไม่ชอบเรากินแล้วกูชอบ
ใครล่ะ เอ่อเล่นกับ
กินอะไรแล้วมันรู้สึกว่าเออมันเข้ากัน
ใครล่ะเอเวอร์ตัน
เออ
ฮ่า
ตอนแรกกูไม่ชอบนะ
คล้ายๆกันคล้ายๆกันเพียงแต่ว่า
เฮ้ยมันอะไรแต่ก็
ครับ
กินไปเนี่ย
ไอ้เกมกับเอเวอร์ตันน่ะมันมัน
ได้หรือเปล่า
มันยังดีที่ชนะไง
ครับ
แต่พอเจอกับ
ฝรั่งมันมีแต่
ลีดที่โอเคเล่นในบ้านเขาก็เขาก็ดุดันอยู่แล้ว
จืดมากเลย
จับต้นชนปลายไม่ถูก
เดี๋ยวปีมันยังไงนะไม่ไม่มีรสชาติ
คือโดนโดนสวนที่ไรมันก็มีฮืออะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่
อืม
ใช่ใช่
ที่ทีมคุณไม่เหนียวพอ
เนี้ย พวกเวียดนามอะไรเงี้ย
ไม่เหนียวพอมันก็แบบนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเอ่อเชลซีเองหรือแม้กระทั่งซิตี้ที่ที่ไปเล่นนอกบ้านแล้วมันไม่เหนียวอ่ะเดี๋ยวนี้
ไม่ทาน
ผมบอกให้ฟุตบอลมันมันอาศัยจังหวะแบบนี้ทั้งนั้นแล้วก็ไอ้ผู้เล่นสี่คนที่พี่ง้วนบอกอ่ะ โอ้โหมัน
<laughs>
มันพร้อมที่จะวิ่งแนวลึกตลอดอ่ะ
ใช่
อืม
เดี๋ยวไปอารอนโอ้โหเล่นดี
เห็นไหม คือมันทำให้แล้วเดียโก้ซิวาเกมนี้บอกได้เลยว่าเจอแบบสุดๆอ่ะ เจอ
ครับ
อืมใช่
บททดสอบสุดๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือไอ้เมนดี้เนี่ยตัวตัวแสบ
<laughs> ตัวจุก
โอ้ลูกแรกใช่ไหม
คือถ้ามันไม่เสียลูก
ใช่ใช่
มัน
นั้นเนี่ย
ก็จะเป็นอีกเกม
บรรยากาศทีมมันอาจจะมันอาจจะแบบ
ที่เป็นที่ดูไม่เป็น
ไม่ได้ไม่ได้เลวร้ายอย่างนี้ไง
มันไม่ใช่ครั้งแรกที่มันทำนะพี่
พอไปเสียลูกแรกปุ๊บ ใช่
น่าน่าตกกระโหลกมากเลย
ก็บอกว่า บางที
นะครับ
มันต้องอาจจะต้องต้องทูเคิลอาจจะต้องไม่รู้แหละอาจจะต้อง
ก็เก็บ
drop
ที่บ้าน
เพื่อ
อืม
เพื่ออย่างน้อยเนี่ยมัน
เออ
กำลัง
ไม่ได้ไม่เกิดขึ้นไม่งั้น
ไอ้ที่เก็บกับข้าเจ้าที่ว่า
กำลังขยี้เขาอยู่อ้าวมึงเล่นอะไรเนี่ยมึงเล่นอะไร
งานเนี่ยนะ เป็นน้ำหักเลย เดี๋ยวก็ไปดูแล
อืม
พอแบบนี้งานมันงอกอ่ะเกมมันยากอยู่แล้ว
แม่หลัก ดูแลแม่ดูแลยาย เมื่อก่อนดูแลยาย
คุณทำให้รู้สึกว่าไอ้ความ
ใช่
อืม
ผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่มันดูประมาทผมใช้คำว่าประมาทเลยนะ
แต่ยาย เป็นร้อยเจ็ดสิบกว่า
ประมาท
อ่า
ใช่ประมาณ
อาจจะดูทรงประมาทแต่ว่า
มั่นใจตัวเองเกินไป
แต่มันไม่มีอะไร
แต่สองนัดแรก
มั่นใจตัวเองเกิน
ลีดเขาก็ไม่ได้แย่นะพี่ผมว่าไม่น่าจะประมาทขนาดนั้นไหม
โอ้ทำ
ไม่ไม่ใช่คือไอ้ตัวส่วน
แน่ ตอนนี้ดูแลไม่ดูแลยาย
ไม่พูดถึงไอ้
ตัวก่อนเป็นความผิดพลาดส่วนตัวเนี่ยมัน
แมนดี้ ใช่
อ่าอ่าอ่าส่วนตัวส่วนตัวใช่ฮะ
มันทำให้ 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 อะไรเขาเรียกนะดัชนีชี้วัดมันมันดิ่งลงอย่างนี้ไง
อืม ดูเหมือนจะใช้
อืม
คือคือถามว่า
เท้าดีนะแต่ดูผมว่าดูใช้เท้าไม่เก่ง
อ่า โอ้ยแต่
อ่าไม่เก่งพี่ไม่เก่ง
มัน ไม่เก่งแต่มันทำเหมือนจะเก่งไง
อย่างที่พี่ท็อปบอกอ่ะไม่ใช่ครั้งแรก
ไม่
ใช่
ใช่พยายามจะเล่นเนี่ยฝืนเนี่ย
ไอ้ท็อปภาคอยู่ก็น่าจะมีหลายหนนะที่มันเล่นสุ่มเสี่ยงอ่ะ
ใช่พี่ผมบอกว่าแล้วผมจะบอกมันไม่ใช่ครั้งแรกมันเล่นแบบเนี้ยเล่นอยู่นั่นแหละ
อ่า
อืม
เจอ
พี่ท็อป
อืม
แฟนแฟนบอลเชลซีว้ายเลยนะลูกนั้นอ่ะ
กับอาร์เซนอลมันโดนไป กับอาร์เซนอลมันเจอไปสองดอกแล้วเนี่ยลูกแบบเนี้ย
ว้ายเลยนะว้าย
อ๋อคืออ๋อเคยโดนนอนเล่นมาแล้วอ่าเออเออ
ผมเลยจำได้ไง สองครั้งสองครั้งไม่ครั้งเดียว
อืม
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 เออแล้วเขาก็ยังเล่นอยู่เนาะ
อืม
ก็ดูอย่างเอ่อเอซงเบเกอร์เนาะ
อืมแล้วก็ลูกนั้นส่งกลับมาก็ไม่ได้มีอะไรด้วยนะส่งกลับมาเนี่ย
อืม
มันรัก
ไม่มีเขาแตวไปก็จบ
โหวิ่งมาตั้งไกลนะพี่ไอตัวนั้นน่ะไออารอนสันน่ะอืม
ใช่
อารอนสันใช่วิ่งมาตามรู้เลยว่าบล็อกแน่
แต่จริงๆผมชอบ ถ้าถามผมอะผมชอบไอ้ไทเลอร์อดัมอะพี่เตี้ยพี่งวน
อืมอืม
อือหือ
ก็เป็นไรแอปมา
เออ
ขยัน
เหรอ
มันเล่นเล่นตำแหน่งเอ่อคาวินฟิลิปใช่ไหมพี่ท็อปใช่ไหม
ก็เอ่อฟิ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ลิปฟิลิปอ่า
อ่า แล้วมันตัวเล็กกว่าแต่มันแบบ
แดง
หมดแน่
มันเล่นบอลแบบต่อตอดแบบ
คล่อง
คือแบบ
เล่นบอลแบบลีดอะ <laughs> ชอบเล่นบอลแบบลีดยูไนเต็ด
คล่อง เร็วอ่า ใช่ใช่เล่น
เล่นแบบกวนๆอ่ะ
ใช่
เล่นดีหลายคน
มีแถมมีนู่นมีนี่มีแบบจึ๊กจักจึ๊กจักอะไรเงี้ย
คือ
มีเคลียร์มีเคลียร์
เออมีเขี่ยตลอดนะแล้วก็
คือบอลบอลมีทรงอ่ะบอลมีทรงอะ
อีกอีกเรื่องหนึ่งก็คือ พี่พี่เตี้ยพี่ง้วนแต่เมื่อวานนั้นน่ะกองเต้
ก็บังคับ
ไม่ได้เล่นไงอันเนี้ย
ไม่เล่นก็ถามมีส่วนไหมก็มีส่วนแต่พูดถึงถ้าเทียบปอนด์ต่อปอนด์แล้วเชลซียังไงก็ตัวผู้เล่นดีกว่า
มีมีผล ฮะ
อืม
อืม
พูดถึงปูริสิตก็ไม่ได้ starting นะซีเย็กก็ไม่ได้ starting นะ นะครับผมมองว่ามันมันมันเหมือนทูเคิลเองก็เหมือนกักกักกันเนาะ
ครับ
พอไม่มีกองเต้เอ่อ จอร์จินโญ่ก็เหนื่อยอะไม่รู้จะเล่นยังไง มันเหมือนพอพอเปลี่ยนตัวบ่อยอย่าง
อืม
อย่างกองเต้เนี่ยเคยเคยเอ่อจอร์จินโญ่เคยเล่นกับกองเต้แล้วพอไม่มีปุ๊บเนี่ยมันเหมือนมันไม่ได้ไง
เหรอตัวเดิมใช่ไหม
เมื่อก่อนมีปูริสิตสามคนนี้มันวนกันใช่ไหมพอเปลี่ยนเป็นคนอื่นมันเหมือนจะไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่
อ๋อ ครับ
นะมันก็เป็นแบบ
อืม
ไอ้
พื้นที่ว่างเหมือนกัน นะครับ
มองหน้าเรา
แล้วลีดลีดมันประมาทไม่ได้นะผมดูตั้งแต่เกมแรกแล้วมันก็ มันกลายเป็นเวอร์ชั่นของ
นี่ครับบอลมีทรงบอลมีทรง
มันเป็นเวอร์ชันบิโอซ่าที่หนุ่มหนุ่มกว่าเดิมอ่ะพี่
เออผม
ใช่
แม่ง
กำลังจะพูด
ใช่
แบบ
เลยมันเล่นเหมือนเหมือนเบียลซ่าเลย
รับสวนรับสวนแม่นอ่ะรับสวนแล้วแม่นอ่ะรับสวนแม่นใช่
เออ แล้วสเกลมันทำงานดีมากเลยมันไปดึงแบบมาแบบแต่ละคนอารอนสันเงี้ยไอตัวเบอร์เจ็ดอะโอ้โห
พลังหนุ่ม
อืม
ใช่ใช่อารอนสัน
ไอตัวที่
เก่งเก่งเก่งเลยเก่งเก่ง
เก่งมากเลย แล้วคิดดู
อเมริกาด้วยนะ
ใช่แล้วคิดดูไอ้ตัวไอ้ตัวที่มันเจ็บอยู่เนี่ยที่มันอยู่ในชุดบิโอซ่าอยู่แล้วอะถ้ามันหายกลับมานะโอ้โห
อืม
ผมบอกเลยดีดนี่แม่ง
อืมน่ามีขุมกำลังเยอะ ไม่น่าไม่น่าเกลียดอ่ะปีนี้ไม่น่าเกลียดผมว่ากลางกลางตารางน่าจะสบายกว่าปีแล้ว
เออ มีลุ้นเนี่ยบอลถ้วยอาจจะมีอ่ะเออ
น่ากว่าสบายกว่าปีที่แล้วอ่ะ <laughs> น่ากว่าสบายกว่าปีที่
อืม
อืม
แล้วปีแล้วมันข่าวเยอะข่าวเยอะข่าวจนผมว่าเบียซ่าอยู่ไม่ได้อ่ะไอ้นี่ก็จะไปไอ้นนก็จะไป
เออ
นะเควินฟิลิปนี่ชัดเลย นะแล้วก็นักเตะที่ไปอยู่เอ่อบาซ่าเนี่ยสองคนนี้ชัดเจนที่สุด
ลาฟินยาอืม
ราฟินยาโอ้โหปวดเลยสองคนนี้ปวดเลยเบียซ่าอยู่ไม่ได้เลย
อืม อ่า
นะอยู่ไม่ได้ต้องไปมีข่าวมีทุกวันทำลาย
เออนะ ก็สำคัญ
ที่อยากลากเนี่ย
ทีมสำคัญที่สุดเลยทำลายทำลายทีมเลยสมาธิไม่มีนักกีฬามาแล้วหลังจากกลับทีมชาติอังกฤษมาทั้งคู่ก็เล่นไม่
อืม
อะไรที่เป็นรถ
ค่อยดี
ดูรุนแรง
ดัง
นะมันก็ทำทีมแบบ
ดูไม่
อืม
เหมือนแบบเหมือนไม่รอดเลยนะครับอันนี้สำคัญ
เออ
ครับ
เหมือนกันทำให้มองแท็กติกนะมองเรื่องข่าวข่าวเรื่องตรงเนี้ยมันสะท้อนเรื่อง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 
ไอ้จุ๊บ
performance ของทีมเหมือนกันเหมือนแมนยูเหมือนกัน
อืม
ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุ
ถ้าฟังข่าวเยอะนะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์แล้วรับไม่ได้ผมก็เละเหมือนกัน นะช่วงนี้เมื่อวานก็ถือว่าโชคดีแล้วกันนะเราไม่มองเรื่องแท็กติกนะผม
อืม
ไอ้ควัน
มองเรื่องเรื่อง
วางการเ
เอ่อผลกระทบภายนอกที่มาสู่ทีมเนี่ยอย่างแฟนบอลอย่างผู้สื่อข่าวพวกอะไรมันเป็นทีมที่แบบมันโอ้โหมันทุกคนก็อยากจะเล่นอยู่แล้วอยากจะเล่นข่าวอยู่แล้ว
เพราะ มันมีเขา
ครับ
มันก็ทำให้ผลกระทบนะลีดปีแล้วเห็น
ร่างกาย
อืม
ชัดเลย ครับพอปีนี้ไม่มีข่าวแล้ว
แต่น้ำย่อยเราทำให้เรา
นะโรดิโก้มาเต็มอารอนมาเต็มโอ้โหเจมก็เล่นดีทุกตำแหน่งเล่นดีหมดอ่ะผมผม
คนอื่นกินนะ
ครับ
มองเลยว่าเล่นดีหมดแม้กระทั่งเอ่อผู้รักษา
ได้ก็
อืม
ประตู นะ เอ่อ
อย่าง
ชื่อนะไอ
เมริเย่เมริเย่เม
เม
อเมริ
ริเย่
ริเย่
เย่เล่นดีเล่นดีสมาธิดีมาก
อ่ะเมริเย่
นะครับเซฟได้หลายๆช็อต
เมริเย่พอได้อยู่แล้วนะ
ไอ้เจ็บไป
ดีครับดีดี
ไอ้ยากดิ
ครับ พี่พี่เตี้ยครับอย่าง
ปัญญาอ่อน
คือคนที่พยายาม
นี้
มันนึกว่าพยาธิมาจาก
พอเชลซี
เออคนใส่
คือดูแพ้ค่อนข้างเยอะนะฮะสามศูนย์ต่อลีดยูไนเต็ด
ยุโรปแล้ว
กูดูเจอเบอร์
เชลซี
ถือ
มีปัญหา
ถือว่าเซอร์ไพรส์นะ
มีปัญหาตรงไหน ที่มองเห็นชัดๆบ้างพี่ตอนนี้ตอนนี้นะตอนนี้พี่
หนึ่งเซนเตอร์แบ็กที่มันเป็นเซนเตอร์แบ็กจริงๆอ่ะ
อะไรเด็กเสิร์ฟหรือพนักงาน
ผมว่า
เอ็ด
มันมีปัญหาตรงที่ว่าโอเค
จังหวัดไหนไม่
โซดา
เขาทำไมไม่ใช้ไอ้
เกี่ยวหรอก
ชโรบาผมก็ไม่เข้าใจ
เออ
ทั้ง
ครับ
จริง
ที่ปีที่แล้วเนี่ย ก็ขึ้นมาแล้วบวกกับ
ใช้ทั้งปีเลย
ความใช่ ผมบอกอะไรเดียโก้ซิวาถามว่าโอเคเก่งไหมเก่ง
เออ
แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่า
เจ็บ
คุณเจอกับเกมที่มันจะต้องวิ่ง
เออใช่
วิ่ง
แล้วมัน
วิ่งตลอด แล้วก็โดนท้าทายตลอดเนี่ยแล้ว
ไปเขาเอา ไปฮีโร่ขอตับ
แล้ววิธีการของเชลซีก็คือมันก็เหมือนทีมใหญ่ยักษ์ใหญ่ที่ต้องเปิดพื้นที่อยู่แล้ว
งามมาก มันก็มีขายนะแต่แบบ
เพราะฉะนั้น
อืม
การเอาเจมมาเล่นตรงเป็นสามเซนเตอร์แบ็ก
จอยเย็นไม่เหรอจอด
บางเกมก็ work บางเกมก็ไม่
เฮ้ยที่ไหน
work
ทั้งกว่าอยู่ที่เนี่ย
ค้างคาวเหรอ
อย่างเกม
อืม
ครับ
ที่แล้วเห็นชัดเจนว่า เขาเห็นเลยว่า
ไม่ work นะพี่
ไม่ work ไม่ work เพราะฉะนั้น อัฟกิต้าถามว่ายังคงได้ไหมผมว่ายังคงมาเล่นดีกว่าเจมให้เจมเนี่ย
อืม
ไปเล่นตัวในแล้วก็ล็อบเตอร์ชีอาจจะขยับมาข้างในดีกว่า
ไปเป็นวิง ใช่ใช่
ผมว่าน่าจะน่าจะ work บางบางเกมดูแล้ว
อืม
อย่างเทคนิคเนี้ยเขาใช้ตอน
นั่ง
ตอนอ่ากับสเปอร์ ซึ่ง
ตรงแบบว่า
ก็ก็เกือบได้ แต่ในเดียวกัน
อืม
ถ้าเรามองถ้าเรามองกันจริง ๆ นะ
คือผมปวดแค่ประจำ
ตอนเนี้ย เชลซีเป็นอีกทีมหนึ่งที่มีปัญหาของ squad ในการเปลี่ยนตัวเหมือนกัน เพราะว่าอย่าลืมนะ โอเคถ้าถ้าอยู่ในในกลุ่มบาดเจ็บมีกองเต้โควาซิช
เขาส่งมาบ่อย แต่เราอะมองลงมา
ไอโบย่าก็ลืมไปเพราะโบย่าคลาสไม่ถึง
ลงมานี่ดีกว่า
เกเลเกอร์เองมาอยู่ที่นี่ก็เหนื่อยนะ
ลาฮิมก็ก็โอเคนะ
อ่าดูจากวันนั้นค่อนข้างเหนื่อย
ลาฮิมก็โอเค
อ่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย จอร์จินโญ่ตอนนี้บอกได้เลยว่ามีแต่มีแต่เรื่องของสารวันเตี้ยลงเพราะว่าเขาเขาร่างกาย
อืม
ผมว่าร่างกายเขาไม่ค่อยดี
ครับ
ที่
อืม
อย่าลืมว่าฟุตบอลฟุตบอลฟุตบอลอังกฤษอ่ะ
ด้วย
ทุกปีมันมันต้องมันต้องแข็งแรงขึ้นอีกอ่ะเพื่อเพื่อ
โอ้โหเห็นเด็กๆคุยช้าตลอดเวลา
จริง
เพื่อตอบสนองกับความเร็วของฟุตบอล
เจอ มา
อ่าใช่ครับ
อืม
อืม
นะฮะ
ดู squad ของเชลซี
มันต้องเติมมันต้องเติมทุกปี
ผมก็ยังโอเคอยู่นะแต่เพียงแต่ว่าการจัดตัวแปลกๆอะตอนเนี้ยโรตันชี
พรีเมียร์ลีกมันต้องเติมทุกปี
เท่อะไร
ตกลายเป็นตัวหลักไปเลย
ครับ
นะ
อืม
มา
อืมพี่พี่ท็อปครับ
มันก็กลายเป็นเหมือนแบบ
แล้วตลาดซื้อขายตอนเนี้ยที่ที่ที่เชลซียังกำลังขยับอยู่เลยเนี่ยช่วงนี้ยังยังไม่ไม่ไม่เสด็จน้ำของเชลซีตอนเนี้ยที่มีข่าวล่าสุดนี้ตกลงจริงไม่จริงที่เรื่องแฮร์รี่แม็กควายโรนัลโดนู่นนี่นั่นเนี่ย
นะ ไม่จริงโอบาจริงเดี๋ยวมาละ
อ่ามีโอบาจริงใช่ไหมอืม
โอบาเดี๋ยวมาละ
อืม
อืมโอบาย
น่าจะมาด้วยใช่ไหมพี่น่าจะมาอย่าง
การได้โอบามา อ้าว
มามาแน่นอน
ถ้าได้โอบามา ผมว่าเขาจะน่ากลัวขึ้นตรงไหนรู้ป่ะ คือ
อืม
ลาฮีมอ่ะ มันจะได้มีมีเขาเรียกไม่
เอาไปเล่นในข้าง
เพื่อที่วิ่งเร็ว
ต้องแบกภาระเยอะ
เออ
ไม่ไม่ไม่ต้องแบกภาระเยอะ
อืม ครับ
อันนี้คืออะไรทุกคนทุกคนคาดหวังว่าลาฮีมมาจะทำให้เกมรุกของเชลซีซึ่งซึ่งปกติอ่ะมันยิงชาวบ้านชาวช่องเขาไม่เยอะอยู่แล้ว
อ่าใช่
ในแต่ละเกมโดยเฉลี่ย แล้วมันก็เสียไม่เยอะ ตอนนี้มันก็เลยกลายว่าเกมรุกโอ้โหเฮ้ยกว่าจะยิงชาวบ้านเขาได้
อืม
แต่ละลูกก็
อืม
เลือดตาลกระเด็น แล้วอยู่ๆมาเสียสามเม็ดเอ้า
อืม
ปัญหามันก็เริ่มเริ่มเริ่มบีบเข้ามาซึ่งสามสี่ทีมทั้งหมดเนี่ยทั้งทั้งลิเวอร์พูลแมนยูแล้วก็เชลซีเนี่ยใครตื่นก่อนอ่ะมีโอกาสกลับมาได้
อืม
แต่ถ้าใครยังคง
อืม
ละล้าละลังเรื่องตัวผู้เล่นจะเอาไม่เอาจะเอาไม่เอาอยู่เนี่ยนะผมบอกเป็นฤดูกาลหนึ่งที่ที่จะเหนื่อยมาก
ไม่รู้เข้าไป
ครับ
อืม
ๆอืม
อืมอ่า อ่ะก็เชลซีก็ต้องดูดูปรับกันต่อไปนะครับเพราะว่าอย่างเกมที่ผ่านมาก็ครึ่งแรกเล่นระบบอย่างหนึ่งครึ่งหลังก็ปรับไปอีกระบบหนึ่งใช่ไหมพี่ท็อป
ใช่
อืม
ใช่ใช่
เออ
ใช่
พอโดนก็ปรับเลย
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยมันก็
ว่า ให้อะไร
ก็ต้องดูว่า
แต่ผมแต่ผมจะยืนยันนะ
เอ๊ะสัปดาห์สัปดาห์นี้ท็อป
ไฟ
ฮะว่า
ครับผม
ว่าว่าว่า
ผมจะผมผมจะบอกว่ายืนยันว่าผมลีสเจมอ่ะควรเอามันเล่นเป็นแบ็คหรือไม่ก็วิงแบ็ค
ตัวเรือ นะ แล้วก็ ปรับ
เพราะว่าไม่งั้นเชลซีเสียเสียโอกาส
อ่า
ยาที่หยดเนี่ย
ในเกมลุกมากเลยอ่ะ
เช้าเย็น
เพราะว่ามันเติมมันเติมดีกว่าเยอะเลยมันมีประโยชน์
อืม เสียของนะเสียของอืม
มันมีประโยชน์ตรงนั้นมากกว่า
ใช่ใช่
ตัวมากไป
อืม นั่นแหละ
ตำแหน่งเก่งเขาแล้ว
ตอนนี้ใครเอาใครเอาเป็นเซนเตอร์ชาโลบาอะไรก็แล้วแต่ก็เอาเถอะแต่ผมว่า
ดีเจม
ตอนแรก
ลิสเจมแม่งควรจะเป็น
แต่
ว่ายกัน
วิงแบ็คหรือไม่ก็แบ็คอ่ะ
เช้า อาบน้ำร้อน
ไม่ควรเป็นเซนเตอร์ตัวทั้งนั้นอืม
ซูเปอร์เอต้าก็เล่นได้จริงๆอ่ะถ้าเล่นสามสี่สามนะเชลซีปกติเล่นสามสี่
ไม่เออไม่ควร อ่า
ร้อนตัวร้อนตัว
สามก็
นั่นสิผม
ช่วง
ซูเอต้าก็เล่นได้ซิลวา
ก็งงทำไมเอาลิสเจมไปเล่นอืม
สังเกตเนี่ย
ใช่ไหม
อ่า
เด็กๆ
อ่ะ
พอ